และแล้วทั้งสองฝ่ายครับ
เดี๋ยวเจรจาทัพก่อน
เป็นใครเนี่ย
ผู้หญิง
ไอ้นี่มาตั้งโล่กำบังเลย เฮ้ย
เอาพระศพ
เป็นผู้หญิงนั่นไม่กลัวตายหรือไงนี่มันการศึกการสงคราม
หาว่ากูกลัวตายกูคงไม่แอนขนาดนี้หรอก
ไม่กลัวโดนแทงตายได้ไงฮะ
กูอยากโดนแทงตาย
รุ่นนี้กูว่าคงไม่กลัวเลยแล้วล่ะ
อะไรฮะ นี่
มึงมาพูดดี
เป็นแม่ทัพเหรอมายืนขวางอย่างเงี้ย
เราไม่ใช่แม่ทัพ
อ่ะ
แต่ว่าเรา มาให้เจ้าทัพ ทัพไหม
ไม่ เราไม่ทับยังไม่ถึงฤดูเรา ขอบคุณมากครับ
จ้างมาคนเท่าไหร่เนี่ยตรงโน้น
ขำละยี่สิบ
เอาแม่ทัพออกมา
แม่ทัพจะเอาออกมา
ต้องการแม่ทัพ
รอสักครู่รอสักครู่
รู้แล้วนะเร็วเข้า
ไปแล้ว
ขอบคุณนะครับสำหรับวันนะครับ
พระองค์ พระองค์ไปค่ะออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วไปค่ะพระองค์ พระองค์ไปค่ะพระองค์ พระองค์ไปค่ะ
มึงคิดไม่เคยว่าโดนผัวกูมาเจอไง
ไม่โดนหรอกกูเก่ง
รอเดี๋ยวแม่ทัพกำลังเดินทางมา
ไป
พระองค์
ไปไหน
ตายแล้วพระองค์ไปกัน
พี่ ทำไม
พระองค์จะเข้าไปแบบนี้ไม่ได้นะเพคะ
ทำไมอ่ะ
ออกมาทำศึกทำสงครามแบบนี้ พระองค์ต้องมาดแมนให้ศัตรูมันเกรงใจแต่ตรงนี้มันไม่แมนเลยไหมครับพระองค์
เอ้าก็นี่ก็แม่นะก็นึกมาเดินเซ็นเตอร์พอยต์
โอ้ยไม่ได้เดินอย่างนั้นเนี่ยต้องออกมาโดนแทงโดนฟันเดี๋ยวเลือดไหลจูดไหลจูดขึ้นมา
ไม่หรอ เอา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 
ต้องเก็บก่อนเลยพระองค์
เฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวเฮ้ย
ต้องทำเป็นว่าพระองค์เข้มแข็งเป็นผู้ชายเต็มตัวเข้าใจไหมเพคะ
เอา
ทำไมนานจังวะมารุ่นมาเลย
เฮ้ยต้อง
เฮ้ย
ต้องเฮ้ย
มารอมั่งดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สักดาไป
เฮ้ย
อย่างนี้เหรอ
เจรจาทัพ
เฮ้ย
เอาแบบเอา
เมื่อครู่นี้ไม่ได้เรื่องใช่ไหม
เอาดาบเอาดาบมาให้ให้เดียนหน่อย
ไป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 
เดี๋ยวเดียนจัดการเอง
ดูซิแม่ทัพตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่รูปร่างเป็นไงเมื่อกี้คุยไม่ได้ความ
เฮ้ย
ไม่ได้ความอีนู่นมาให้ทับอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
จะไม่ทัพ
ยิงงาน
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยากตายเหรอ
เฮ้ยอยากตายเหรอ
ใช่อยากตายเหรอ
เร็วๆเว้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ผมปวดขี้
เรา คือแม่ทัพต้องการจะเจอกับพ่อทัพสักหน่อยหรือ
ในนามของข้าพเจ้า แม่ทัพศักดาขอเจรจาศึกด้วย
ยินดี ให้รู้จักก็
เฮ้ย เฮ้ย เอาเขาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่คุยยังอึ้งอยู่
คุณไปต้องอึ้งกับมัน มันเป็นศัตรูเรา
แหม
อะไรวะ
ท่านนำได้
นี่เห็นของแปลกไม่ได้ยิ้มฟันเหลืองเลยมึงอะ
เอารักไป
ในหลวง
ดูสิ สูงเชลเลอร์เชียร์ สูบปลอด
เฮ้ย
ยอดทหารม้า ชักปืนช้าแก้ผ้าไว้
โอ้โห นี่มือ
มือหรือปลาหมึกเนี่ย
เออยุ่นเยี่ยไปหมด
เอ้ย อะไรเนี่ย
อะไรวะ
ติดตั้ง ลูกกระโปเต๋
ลูกอะไรของมึงวะไอ้มารุต
เครื่องรางคิดตั้งนั่นแหละกูเรียกลูกกระโปเต๋
ของขลัง
ไม่ใช่ตรงนั้น
อะไร
ตรงใต้น่ะใต้ลูกกระโปเตะอ่ะ
อ๋อ
ต่อไปดิ
หัวเข่า
เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่
อ๋อ
ลูกอมเม็ดใหญ่
ภาษากระเทยเรียกสตรอเบอรี่
หอมชื่นใจสลอยถึงใจจริงๆลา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  ขออมสักเม็ดสิครับ
อ๋อ
ขออมส่งเดชเออเดี๋ยวยิ่งจุกคอ
ตีหน้าเกลียดไอ้นะ
รางวัลด้านซ้ายมือด้วย
มึงพูดอะไรเนี่ยจุกพุงจุกคอ
น่าเกลียด น่าเกลียดจริง
เออก็แบบบางทีลูกมันใหญ่ไปอย่างเงี้ยนะสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
เออติดคอติดคอ
มันไม่เคี้ยวก่อนมันเกลือเลยก็จุกคอดิ
เออ
กูก็คิดไว้นั่น
มึงล่ะ
อะไร
อะไร
กับลูกสตรอเบอรี่ไง
กูรู้ว่ามึงอะมีช็อกโกแลตกูขอกินบ้างสิ
ไม่กินเลยยังไม่ได้แช่ช่องฟิต แล้วเป็นไง
โทษครับ
นะ
นี่
ชื่ออะไรครับ
ข้าพเจ้าเองนามว่าคุณพลศักดาแม่ทัพเมืองนี้มีแบบนี้หรือไง
เอ้า อ๋อชื่อ
ไปตามแม่ทัพใหญ่มาเลย
แม่ทัพใหญ่มา
ไปตามได้ไงอะครับผมเนี่ยครับแม่ทัพตัวจริงครับ
มึงแม่ทัพ
ไอ้มารุดมาเนี่ยเจรจาสิ
นี่ไง
พบกับนางเอกน้องบูนะครับและน้องดวงใจคุณจำรูนครับ
แล้วมึงจะมาตี เอาแม่ทัพเชียร์มาไป
ไม่ได้หรอครับ
รับบทเปลี่ยนกับ
ไป
เจ้าพี่
นางเอกประกายเพชรนะครับ
ได้เรื่องไหมเนี่ย
เอ้า
เอาไง
เจอแม่ทัพฝั่งโน้นแล้วหรือยัง
ได้เรื่องสิฉันปูทางเธอหมดแล้ว
เจอแล้วแต่ยังคุยไม่รู้เรื่อง
ปูทางยังไง
เอ้า
ฝากฝังไว้นายด้วยแล้วกันนะผัง
ฉันไปถากถางมาแล้ว ใช้คำพูดที่ถากถางมาก
ยอด
พึ่งไม่ได้
รางวัล
มีกี่ดาบไปด้วย มีกี่กี่ดาบ
ตัวเดียว อยากจะเห็นหน้า หน้าท่านแม่ทัพ
เต็มที่เลยนะพี่คะองค์หญิง
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะเพคะ
สู้อยู่แล้ว
รางวัลให้เอกสอนราม เชิญน้องโบ
คนชื่อส้มชื่ออะไรครับ
ชื่อ ศักดาเว้ย
ศักดา
สักดอ
ศักดา
อ่า
ดาด้วย
ดาบ้านมึงเนี่ยลืมสระอา
อยากจะรู้ยิ่งนะ ว่าใครกันเล่าเป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินอโศกราช ฮะ
ผมน่าอยากชอบกับ
ขอบคุณครับสำหรับของรางวัลนะครับ
ยังไม่มาอีกเหรอ
ไม่เห็นเลย
หายตัวไปแล้วเลยขอบคุณนะคะ
มองเลยไปนู่นนู่น
ขอบคุณนะคะ
ไอ้นี่เล่นมุกให้กูขำทิ้งครับน้อง
อยากจะเห็นใช่ไหม เล่นตัวซะด้วย อยากเห็นหน้าจริงๆ มาทำอะไรเนี่ยเพื่อน
มายกช่อฟ้า
อะไรต่อคิวกันเชียว
ชุดส้มนี่ยื่นหน้ามาเลยนะ
เมื่อเมื่อตะกี้ที่ไม่เจอแบบนี้นี่แบงค์
เออ ไปเจอแบบอีตูดปิดนู่น
ดูก็รู้แล้วว่าเจ้าเล่ห์
ผมไม่เคยตูดบิดนะครับผมเดินไม่เคยตูดบิดเลยอะครับ
อะไร มึงไม่ปิดแต่
อะไรบิด
แต่มึงขมิบตูด
มีคนไปดูดิ
เจ้าพี่ ให้มันน้อยๆหน่อยได้ไหม
มันแก้ตัวอยู่อ่ะ
แผ่นดินอโศกราช คงสิ้นแล้วด้วยชาย เลยให้ผู้หญิงมาออกรบแทน เจ้ารู้หรือเปล่า การออกสู่สมรภูมิเรียกสมรภูมิรบ มันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิง ถามสักคำเลย นี่ มาออกศึกออกสงครามเนี่ย จะมารบราฆ่าฟันกับคนอื่นเขา ลาลูก ลาผัวมาหรือยังหลังแม่เอ๋ยแม่เอ๋ย
ปากดี
มันต้องอย่างนี้
ได้ครับ
เยี่ยม
ปากดีนักนะ
ทำไมเหรอ
ว่าแต่จะหือ
ทำไม
ทำไม
ไม่พอใจก็อย่าเดินผ่านสิ
จะไปรับรางวัลหลีกทางด้วย
เออจะไปกันเขาเดี๋ยวลาบลอยเว้ย
แหม ขอบคุณนะคะ
เล่นกันเหมือนเล่นอยู่ข้างหลังเลย
ชุดส้มครับ
ป้าพูดอะไร
มีเบอร์โทรไหมครับ
อะไรเรียกของเรียกมา
เฮ้ยไอ้ มารุต
อ่ะ
กูวานเอาที่ชู่หยิบไอ้คนนี้ไปทิ้งที
มันไม่ใช่ขี้บ้า
หาไม่ได้ครับ
ปากดีนักนะ ว่าแต่แม่ทัพเมืองนู้นเถอะ
ทำไมจ๊ะ
ก่อนจะออกมาทำศึก ลาลูกลาเมียหรือยังล่ะพ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
โอ้ยถอล้อกันทั้งคู่นี่ถามจริงๆเถอะ
เอาสิ
นี่จะมาทำศึกหรือจะมาเช็คสำมะโนครัวกัน
ทำศึกสิเพื่อนมารุด
ทำศึกก็เร็วๆเข้าทหารหลับไปนายหนึ่งแล้ว
โอ้โหกรนขนาดนั้นเชียว
อดหลับอดนอนมาจากไหน
มึงทิ้งตัวมากเลยนะ
เออไอ้นี่
มาหลับอะไรนี่กลางศึกเนี่ย
กลับก็กลับก่อนเสือกจะอดนอนอีก
ตอนลิเกเลิกไม่กลับบ้านไปห้วยขวาง
โอ้ย สงสัยไปติดกระเทยแถวโน้น มึงเป็นใครเนี่ยพ่อแม่กูยังไม่ด่าขนาดนี้เลยเนี่ย ฮะ ไม่เคย
ตะป้องมีเวลาด่าด้วยเหรอเห็นเล่นแต่เฟซบุ๊ก
ยังไม่รู้เรื่องอีกฮะอะไรนะ
อยากจะรู้จริงๆว่าแม่ทัพแห่งอโศกราช
ลืมเว้ย
นามใดกันเล่า
ไม่บอกหรอกอัชลายะ
โอ้ ขนาดไม่บอกเนี่ย
ไม่บอก เกิดเป็นหญิงควรเห็นว่าเป็นหญิง ควรงามยิ่งมารยาทอัจฉาใส ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเฮไกว
โอ้โห
มือ
นี่
เออ
ทำท่าอะไรอ่ะ
เออมือมันก็เออมือมือ มึงมืออย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ยื่นไปให้เขาเห็น
น่าเกลียด
ไม่ต้องมันก็เออมือ
โรคจิต
ไม่ได้น่าเกลียดเราจะไปทำอย่างนี้ไม่ได้
แล้วทำยังไง
แค่นี้
อันนี้เหรอ
พระเอกน่ารักน่ารักไง
มึงอะทุเรศแล้ว
นี่เข้าขั้นอุบาทแล้วเดี๋ยวเถอะ
ขอสักที
มือ
เออโอเค
น่าเกลียด
โอเค
โอเค
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
เออ
โอ้โห โอ้โห
ต้องอย่างนี้สิวะไอ้ผัวเมือง
ดูยอมมันเฮ้ยไปไปอย่าไปยอมมันเลยไปเลยไปยอมยอมมันยอมมัน
โอ้ยดอก นักหนาวอ่ะมึง
อะไรของเจ้าพี่เนี่ย
เราโมโหค่ะ
กูกูว่ามันอั้นหลายเรื่องว่ะ
และเคยได้ยินไหม
จุกอก
เปลก็ไขว่
มันจวนแล้วอีเนี่ย
ดาบก็แกว่งแข็งหรือไม่
แข็งอยู่แล้ว
อะไร
ชวนที่เอามาช่วย
อย่าหยาบหยิ่งหญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว
เรามาอีกแล้วนี่กูเตะรวบ
ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่
แล้ว
ใจเก่งแต่ยั่วผัวเมื่อไร
อย่าไปยอมนะ
มีกรอนมาสู้กับเราซะด้วย
อย่าดูถูกเพศแม่
ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาไว้ผาเมืองเว้ย
ไม่ยอมหรอกเว้ย ไม่ยอมหรอก
เมื่อทัพต่อทัพมาสมทบ
ไปไหน จุเล่
ส่งสายตาเมื่อมาประสบ ถามว่า จะรบกันหรือ ไม่ที่ตั้งใจ มารบ แต่พอได้พบ ก็รัก ที่อยากจะพูดหยุดทัก อาวุธไม่อยาก จะถือ
จุเล่
แม่อัชรา ตาหวาน ทำให้ทาน
ถูกใจไหมครับเมืองนู้น
หาฮือ
เฮ้ยพามึงต้องมีเปลี่ยนใจว่ะ
ไม่อยากตายก็ถอยทัพกลับไปซะ
กลับไป
อย่ามาดูถูก
ไปเลยไปเลย
เราเป็นผู้หญิงใจแกร่งไม่ต้องมาแกล้งมากล่าว ถ้าเห็นฝีมือแล้วจะหนาว เราไม่ใช่สาวซื่อบื้อ อาจเป็นไม้ใหญ่ ใกล้ผุ ระวังพายุ
ไม่กระทืบ
กระพื
รอกระโดด
อ
ระวังตัวด้วยนะเพื่อน
ไป
โปรดิวเซอร์เห็นว่า
พูดมา
เก่งนะใช่ไหม
เขาทำอะไรกันนะครับ ผมไม่รู้ครับ
เอาทวนให้เพื่อนเรา
จะทำอะไรกันเหรอนี่
เขาจะสู้กันแล้ว เขาจะทำศึกกันแล้ว
อะไร เขาจะสู้แล้วเหรอครับ
เออ
คือผมอยากจะมาพนันกับคุณสาว
พนันอะไร
ถ้าว่าสอนรามสู้กับน้องบูครับ
เออ
และถ้าเกิดว่าน้องบูแพ้
เออ
เดี๋ยวผมจะยอมไปเป็นเมียของธเนศ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าสอนรามเขาชนะ
เออ
หรือสอนรามเขาแพ้น้องบู
เออ
ผมได้ธเนศมาเป็นผัวผม
โอ้โห ไอ้นี่เขาได้อะไร ดีว่า
ก็ได้เป็นผัวผมไง
เออมึงมายืนทีเถอะ
ผมชอบ
ระวังตัวด้วยเพื่อน
เอา ผมชาย
โอ้โหว่องไวเหลือเกิน
ไอ้
สายตาเขาเหมือนเหี่ยวเลยครับ อย่างอื่นมองไม่เห็นแต่ตาเครื่องเห็นตลอด
คุณน่ากลัวมาก
งานนี้คงไม่เหมือนงานที่แล้วครับงานที่แล้วตีหน้าผากไปแล้วเฮ้ย
ตีได้ว่าเสียวมาก
เอา เฮ้ย
ผมมองไม่ได้เลยครับ
เอาคืนมา
ผมสงสารตา
เฮ้ย ลงตาน่ะตีนิ้วมาเลยเหรอ
ไม่ได้หรอกเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะไม่เข้าใครออกใครเว้ย
เดี๋ยว ว่า เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ
เหนื่อย
ที่หยุดเนี่ยเหนื่อยใช่ไหมจะสู้ต่อแล้วนะ
เหนื่อยอะไร
อะไรกันแม่ทัพอโศกราชสู้ยังไม่ทันใดเลยก็เหนื่อยซะแล้ว จะสู้แล้วนะ เหนื่อยนะสิใช่ไหม
นี่พูดอะไรเนี่ยเออเองอะไรเองหมด
ทำไมล่ะฮะ
ไอ้ไอ้คู่นู้นทำอะไรกันแล้วเฮ้ย
โอ้ มึงก็ไม่ระวังตัวมึงเลย ก็เผลอไปนิดนึงจ้องจะส่งจ้องเขาเรื่องอยู่นี่ ระวังตัวมึงแต่เขาจ้องมึงอยู่เนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
อยากได้คืนไหม
ทำอะไร ยุ่งมากนักนะ
ถ้าอยากได้คืนเนี่ยเอาชนะให้ได้ก่อนแล้วจะคืนหมดเลย
แน่จริงก็เข้ามา
ก็เข้ามาสิ
อยู่หลังกูเลย
เออ
อาวุธล่ะ เก็บอาวุธอาวุธ
อาวุธอะอาวุธโอ้โห
โอ้โห
ไม่มีอะไรเล่นเล่นนิ้วกันก็แล้ว
เอาเฮ้ย
เฮ้ เอางี้เรื่องของผัวเมียมึงเคลียร์เองเดี๋ยวกูไปละ แหมไอ้มาเละ
กรุณาวางดาบให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ชอบไม่มีดาบติดตัว
ทำไมไม่หนีไป ไม่กลัวตายหรือยังไง
ผมไม่รู้ว่า ผมไม่เคยกลัวตายเออพระเอกคเนศครับ เราทั้งสองคนเนี่ย เหมือนกับพระเอกนางเอกหนังเกาหลีเรื่องหนึ่งเลยนะครับ
เรื่องอะไร
อ้าวจูบจริงที่
มึงไง
ไอ้บ้า
พระเอกชื่อจินครับ
ที่มึงกลัวไหมเนี่ย
ผมไม่กลัวครับผม
นี่ใครล่ะไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวครับ
มีวิธีเดียวที่ประเภทนี้กลัว จะแทงให้คู่เนี่ยมึงกลัวไหม
เอาเอายังอ่ะ เอายังอ่ะเอายัง
เอาอะไร
จะแทงผมไปยังครับ
แหมปากดี
โอ้ย
แทง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย ค่อยๆนะครับ ค่อย
เฮ้ย
ยาวยาวไปอ่ะ
ชกมันกัน